เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายเย็นดีมนธิรรัตน์อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้าพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่สามพลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านาวาอากาศเอกปรธรจีนวัฒน์ ผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด นาวาอากาศโทปกป้องสุรกุลรองผู้บังคับการกองบิน สี่สิบเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาทรงเป็นประธานงานปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกราบบังคมทูลรายงานการจัดงาน ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสเปิดงานความว่า
หมดจดบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีที่ได้มาเยือนจังหวัดเชียงใหม่ ในโอกาสที่มีการจัดงาน ปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวัง ภาคประชาชน ในวันนี้ ธรรมะในพระพุทธศาสนานั้น มีความหมดจดบริสุทธิ์ และบริบูรณ์ด้วยเหตุผล ซึ่งบุคคลสามารถศึกษาและปฏิบัติได้ด้วยปัญญา ความเพ่งพินิจ ให้มันเกิดประโยชน์แก่ตนเอง ตั้งแต่ประโยชน์ขั้นพื้นฐาน คือการดำเนินชีวิต ได้อย่างเป็นปกติสุข จนถึงประโยชน์ ขั้นปรมัตถ์คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ เครื่องร้อยรัดทั้งปวง พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศหลักธรรมคำสอน หมุนวงล้อแห่งธรรม ทอดเรือแห่งอริยมรรควางไว้ให้สาธุชน พุทธศา พุทธสาวกทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติตน อยู่บนเส้นทาง มัชฌิมาปฏิปทา คือสัมมาอริยมรรค สู่ ความรู้ชัดแจ้งในอริยสัจสี่ เพื่อความดับทุกข์สิ้นสุข วันนี้ เรือหลวงแห่งธรรมธรรมนาวาวัง จึงได้ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดเอาหลักธรรมคำสอนนั้น สู่การศึกษาปฏิบัติ โดยการร้อยเรียงพระธรรมคำสอนที่งามในเบื้องต้น ท่ามกลางและในที่สุดที่พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศไว้แล้ว ทรงแสดง ไว้แล้ว ออกมาเป็นหลัก ปฏิบัติเพื่อพ้นความทุกข์ อย่างเป็นขั้นตอน มีระเบียบและเรียบง่าย ต่อการนำลงสู่การศึกษาและปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง ข้าพเจ้าจึงขอ อนุโมทนาด้วยอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลายมีความสนใจ เข้ามาศึกษาเรียนรู้หลักปฏิบัติธรรมนาวาวัง น้อมนำหลักธรรม ในพระพุทธศาสนา มาเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิต ได้อย่างถูกต้อง ทำให้หวังได้ว่าทุกท่านจะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ให้บังเกิดประโยชน์ ตั้งแต่การมีพระรัตนตรัยเป็นหลัก ยึดพึ่งในเบื้องต้น การศึกษาเรียนรู้กายใจตามความเป็นจริง สร้างปัญญาสัมมาทิฏฐิจนถึงความสิ้นทุกข์ได้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้มีชีวิตที่ผาสุกมั่นคงเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆได้แก่การขับร้องเพลงพระพุทธเจ้าวิดิทัศน์ธรรมนาวาวังกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้และผลการปฏิบัติที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดงานนี้ขึ้นภายใต้โครงการปูทางสู่การตื่นรู้ธรรมนาวาวังภาคประชาชนรุ่นที่สี่โดยทีมธรรมนาวาวังและมูลนิธิธรรมนาวาสิกขาลัยสนองพระราชดำริจัดขึ้นเพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเผยแผ่แนวปฏิบัติตนธรรมนาวาวังและหลักอริยสัจสี่สู่ประชาชนสำหรับน้อมนำไปใช้ให้บังเกิดประโยชน์ทั้งในการดำเนินชีวิตและการฝึกอบรมความคิดจิตใจเพื่อให้ตื่นรู้อย่างแท้จริง โดยมีพุทธศาสนิกชนจากจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคเหนือเช่นเชียงใหม่แพร่ลำพูนลำปางพะเยาและเชียงรายมากกว่า ห้าพัน คนเข้าร่วมงาน
โรคเอดส์ยังคงเป็นหนึ่งในปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของโลก แม้ว่าในปัจจุบันจะมีความก้าวหน้าในการรักษาและป้องกัน แต่โรคนี้ยังคงส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อผู้ติดเชื้อและสังคมโดยรวม สำหรับผลกระทบของโรคเอดส์เกิดขึ้นในหลากหลายด้าน ทั้งทางร่างกาย จิตใจ เศรษฐกิจและสังคม ผู้ติดเชื้อมักเผชิญกับการเลือกปฏิบัติ และการถูกกีดกันจากการศึกษา การทำงาน และการใช้ชีวิตในสังคมทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากขาดโอกาสในการพัฒนาตนเองและคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการรายงานขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ มีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทั่วโลกราว สามสิบเก้า ล้านคน ในส่วนของประเทศไทย สถานการณ์มีแนวโน้มดีขึ้น ทั้งนี้เกิดขึ้นจากการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง แต่ยังมีผู้ติดเชื้อใหม่ราว แปดพัน ถึง เก้าพัน รายต่อปี และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดการไว้ว่าจะมีผู้ป่วยถึง แปดพัน กว่าราย และผู้เสียชีวิตจากเอดส์ราว หนึ่งหมื่น รายต่อปี โดยกลุ่มเสี่ยงยังคงเป็นเยาวชนชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชาย และผู้ใช้ยาเสพติดในประเทศไทย การตระหนักรู้และเข้าใจโรคเอดส์อย่างแพร่หลาย ส่วนหนึ่งมาจากพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อการต่อสู้กับโรคเอดส์อย่างต่อเนื่อง โดยทรงริเริ่มและส่งเสริมกิจกรรมการให้ความรู้ การป้องกัน และการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อมานานกว่าสามทศวรรษ หนึ่งในพระกรณียกิจสำคัญคือ ทรงร่วมกับสภากาชาดไทย โดยเฉพาะศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อสภากาชาดไทย ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการให้บริการดูแลรักษา ให้คำปรึกษา และวิจัยทางการแพทย์ด้านเอดส์อย่างครบวงจร นอกจากนี้ยังได้ประทานเงินเพื่อเป็นเงินจัดตั้งกองทุนยาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถสำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์สภากาชาดไทย และกองทุนนมสำหรับเด็กในโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทย นอกจากนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถยังทรงมีบทบาทในการทำให้คนไทยเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี โดยทรงเน้นย้ำว่าผู้ติดเชื้อสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติหากได้รับการดูแลที่เหมาะสมและไม่ถูกตีตรา ด้วยพระกรุณาธิคุณและการรณรงค์อย่างต่อเนื่องจากหลายฝ่ายทำให้คนไทยในปัจจุบันมีความรู้ความเข้าใจและการเปิดใจต่อผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี มากขึ้น ปัจจุบันมีการส่งเสริมให้ผู้คนเข้าถึงการตรวจหาเชื้อ การใช้ยาต้านไวรัส และการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ผ่านการให้ความรู้ตั้งแต่วัยเรียน ปัจจุบันแม้จะยังไม่มียารักษาโรคเอดส์ให้หายขาด แต่สามารถควบคุมและป้องกันการเกิดโรคได้ หากสังคมเปิดใจและร่วมมือกันอย่างจริงจัง พระกรุณาธิคุณของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ คือแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้สังคมไทยตื่นรู้เข้าใจ และก้าวข้ามอคติที่มีต่อโรคเอดส์ พร้อมเดินหน้าสู่การเป็นสังคมที่เปิดรับและเท่าเทียม
เวลา แปดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปในการบำเพ็ญพระกุศลปล่อยนกโคและพันธุ์สัตว์น้ำณท่าวาสุกรีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้แทนพระองค์ปล่อยนกเขาชวาจำนวนหกสิบเก้าตัวโคเพศผู้และเพศเมียจำนวนหนึ่งคู่ซึ่งประทานแก่นางอนุสรณ์วินทชัยราษฎรตำบลหนองบัวอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อนำไปเลี้ยงเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวนเก้าชนิดรวม สามแสนเก้าหมื่น ตัวประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกปลาสร้อยขาวปลาแก้มช้ำปลากระแหปลาโพงปลาชะโอนและปลาเทพา ศาสตราจารย์พิเศษสุรเกียรติเสถียรไทยรองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระกุศลแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติณสำนักงานมูลนิธิ ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปี มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยปฏิบัติงานและยึดหลักภายใต้แนวคิดแบ่งปันพอเพียงยั่งยืนเมื่อเกิดเหตุอุทกภัยหรือภัยพิบัติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้มูลนิธิจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุกสำเร็จและเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงเป็นองค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด และขอเชิญชวนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระกุศล ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store